ป่า คำเขื่อนแก้วยโสธรครับ วันนี้ก็มาถึงเห็ดปวกเห็ดไข่เขียว มาลองมันนี้ก็บ่ผิดหวังครับ หมานเต็มกระตาคือเก่า แต่ยังดีกว่าไม่มา ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้มางัดมาบ่ายน้ำเพิ่นอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาเดินทางไกลเด้อครับมาซ่อมเมืองเห็ด มันจะว่าเห็ดปวกออก สิมานน้ำหมูเพิ่นบ่ ลุ้นมั้งครับมาญาติสิได้งัดทางงัดบ่มื้อนี้ สิมันได้พ่อกระตาบ่ ลุ้นน้ำกันเลยครับ สองจุ่มแดงแห่งมันของเฮามื้อนี้ครับ
หมานหมานเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้
มันมันเต็มตาพุ่นตาครับ หมูแหลกมือนี้ครับ <laughs> หาดอก
หัวหมูหน่อยเถอะตะเพ็ง
หัวหมูใหญ่เอง
เนาะ แม่นบ่แม่นเนาะ
โอ้ยไปทำหอดดอกเห็ดบัด
อ่ะ
ของหากับเลือกซี่ตัวไปทับบ่เหรอ ตุ่มสวยๆครับ สีอาจจะออกใหม่ๆ ดอกงามๆเลยครับ อืม โอ้หมูนี่ก็บ่ใหญ่ครับ
จักดอก
เจ็ดแปดดอก สิพอหมูใหญ่น้ำเขาบ่
พออยู่ จังได้ก็พอ หมูใหญ่ๆ จับเอาหมูหน่อยก่อนเนาะ
อย่ามาอีกหน่อยหนึงก็รุ่นสวแล้วครับ
บัง หมุนดึงเอาดึงเอา
ไข่เขียวน้ำหมอกครับ ดอกแข็งดีเด้อครับ ดอกไม่ใหญ่แต่แข็งทุกดอกครับ ตุ่มสวยงามครับ ดอกนี้แตกดาวกระจาย ดอกนี้ก็เริ่มแตกดาวกระจายแล้วครับ อืม มาวาดเมื่อก่อน แต่เพิ่งก็ยังอ่อนๆ อ่อนๆอยู่ครับนี่ซุปได้ เก็บไปซุปเก็บไปซุป กำลังทองกำลังขึ้นน้ำตาลใหม่ๆ ไปซุปหนึ่งพอดีครับ ตุ่มนี้กำลังงามๆเลยครับสีเขียวทอมเลย
ชุดสวย โอ้หลุดมือ
อ่อน ตัวนี้เหลือง ตัวนี้ออกสีเหลืองครับ
นี่เป็นแตกแล้วเนาะ
เหรียญข้าเจ้าครับ ข้าเจ้าเอาแล้ว ตัวนี้มันขึ้นไหม กำลังแตกดาวกระจายครับ หอมด้วยครับ กำลังส่งกลิ่นเลย ตรงนี้นอนแรงๆอยู่ครับ
เป็นออกนอนนอน
ออกแบบนอนๆ พึ่งตองคู่ สามดอกเป็นต้น พึ่งตองอีกดอกครับ เปิด หมันตั้งดอกหนึ่งอุ้ย แต่สิมีหมู ขายาวอุลูดเลย โอ้ดอกนี้ดอกงามๆครับ อุ้ย มาพอก็มาพอหมูเฒ่าพี่น้อง เอาบ่ได้เลยนี่ เบิ่งอู้ หมูใหญ่อยู่เด้อ คือสิบ่ได้ คือสิบ่ได้พอดอกดอก อู้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น อี เสียดายเด้พี่น้องพอตอนเพิ่นเฒ่า อู้ย นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นนี่ก็แม่นโอ้ย แต่แหงเอาบ่ได้ หมองสองครับ บานหนึ่งตูมหนึ่ง
ตูมสวยๆเลย
ดอกบานอีกดอกครับ
เด็กกระจายแล้วเนาะ เด็กกระจายแล้ว
แต่แข็งดีครับเห็ดนานี่ ดอกนี้เลี้ยวบ่เต็มดอกเลยครับ
โอ้ดอกบานโอ้เด็กกลมเอาเลยครับดอกนี่
มาขอแต่ว่ามีหมู่
ดอกเดียวขอรอ
เพิ่นใหญ่มาปีแต่บ่หลายครับสี่ดอก
นี่เนาะ ดอกนี้บ่ใหญ่เนาะ
อยู่ใต้ใบใหม่บ่จัก นี่เพิ่นดันใบใหม่ขึ้นมาเด้นี่ ถัดกันมาห่างๆครับ
ปวกแรง ดอกสองดอกเนาะ
มีสองครับสองสามสี่ดอก ทีนี้สอง หนึ่งกับสอง นี่ อีกดอกนึง ไหลมาพี่เด่นข้าเจ้า มาแล้วครับบ่มีหมูดอกหนึ่ง จุ่มกำลังงามเลยครับ อืมดุดมือ <laughs> ดอกไงดอกแรกมานี่ครับ บานเพอเวอร์เลย อือดอกเดี๋ยวปนอิ่มอีกแล้ว
เห็ดไข่แรง
อีกหน่อยนึงครับ ผมมาพอบานพอดี กำลังงามเลยครับ หอม เห็นน้ำหมอกเห็นบ่ถือฝนปนแสบครับ มาพอบานๆแล้วครับนี่ หมูนี่หมูใหญ่เติบอยู่ครับ
อืม
แต่เพิ่นบานหมดแล้ว แต่บานก็ยังบานยังงามอยู่
มันก็ยังได้อยู่
พอหมูหนึงจังบ่ได้พอดอก <laughs> ไปทางเพิ่นหมด หมูนี่พอได้งัดอยู่ครับ ถือว่าหมูใหญ่อยู่ ยุงก็เริ่มมาขอแน่ๆล่ะอยากกันยุงดับ ถอดเอาเลยขึ้นบ่
อืม
ขึ้นอยู่มั่งรุ่นเดียวกันก็คนเก็บนั่นแหละ <laughs> รุ่นเดียวก็คนเก็บ เดี๋ยวย้ายมุมมัน ค่าต้นใหม่ไปทางฝุ่นบัดนี้ พอแกงอยู่ครับหมูนี่
ดึงง่ายมันเป็นดินทราย
กำลังบานพอดีเลยเลย เกือบบ่ทันเพิ่น ทั้งแรงเรียบร้อย สอง ขายังขาวอยู่ ดอกนี้ก่อน ใส่เดียวหมดเลย
สองดอก สาม
สองสาม เก็บจุ่มนี้แล้วซองมือหมู่เพิ่นอีกสิเห็นบ่ครับ ถือว่าพอแกงอยู่ครับหมู่นี้ หมู่ใหญ่เติบอยู่ครับ ยังขาวจั่วและกำลังงามแล้วครับ ไข่ขาวดอกงามๆเลยครับ ตุ่มนี้ยังแต่งามครับ ไข่ขาวไข่โพน ดอกแหลนเอ็นเลยครับ พอมังนี้ซี่ครับ พอแต่หมูหน่อยๆบ่พอหมูใหญ่คือเพิ่นเลยมื้อนี้ แต่ก็ยังดีถือว่าได้งัดครับ ที่อีกสองครับ แนมหาหมูเพิ่นก็บ่เห็น
แม่ปูเพิ่นสิออกกลางคืนบ่
แต่ห้อยเพิ่นเอาก็บ่มีโอ้ฝุ่นดอกหนึง ฝุ่นดอกหนึงแตกดาวกระจายแล้ว หาหมูใหญ่คือเพิ่นก็บ่เห็น เห็นบ่
บ่
พี่แตกดาวกระจายแล้วพี่ อืม
เอาเอามาเลยเจ้า
อีกดอกหนึงบัดนี้ พอแต่ห่างๆจังซี่แหละครับ
หมูหมูบ่ใหญ่
มันก็แตกดาวกระจายคือกันครับ ดอกน้อยๆแต่แข็งเด้อครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ถือว่ามันอยู่ครับ เดี๋ยวออกไปสรุปยอดข้างนอก วันนี้ก็ถือว่ามันเต็มกระตาอยู่ เล็กทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่เขียว สรุปความมันของเฮามื้อนี้ครับ พาพี่น้องมาเลาะ ป่า คำเขื่อนแก้วยโสธรครับ มื้อนี้ก็มันถึงเห็ดปวกเห็ดไข่เขียว มาเลาะมื้อนี้ก็บ่ผิดหวังครับ มันเต็มกระตาคือเก่า เห็ดปวกก็ พอห่างๆเล่มแตะเดียนเพิ่นครับเห็ดนี่ ข่าวว่ามันออกมาสามสี่มื้อแล้วครับ มันสิท้ายๆเห็ดแล้วครับนี่ มา ซา แต่ยังดีกว่าไม่มา <laughs> ถือว่ามันอยู่ครับ ได้มางัดมาบ่ายน้ำเพิ่นอยู่ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพียงกยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้พาพี่น้องไปเลาะ แม่งหยัง มาเลาะปลาเห็ดหรือไปขุดขี้โปมให้ลุ้นกันครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ
สวัสดีครับ